ดังนั้นพระพุทธเจ้าไม่เคยให้ ให้เราต้องวิ่งแสวงหาสิ่งภายนอก ธรรมะองค์ความรู้ธรรมะ นะ พระองค์บอกว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดี ที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่พวกเธอทั้งหลาย นะธรรมะนั้นจะเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา ธรรมะคือพระศาสดา และพระองค์ก็บอกว่า อย่าพึ่งอะไรนะอย่าเอาอะไรเป็นที่พึ่ง เว้นแต่ตนเองและธรรมะ นะบอกพระอานนท์เลย บอกอานนท์ในการบัดนี้ก็ดี คือสมัยที่ผู้เจ้ายังอยู่ก็ดี หรือในการล่วงไปแห่งเราก็ดี ใครก็ตาม จักต้องมีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะ มีธรรมะเป็นประทีปมีธรรมะเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็น สรณะเป็นอยู่ ดูสิพระองค์ให้พึ่งสองอย่างแค่นั้นเองตนเองกับธรรมะ ไม่ต้องวิ่งหาที่พึ่งอะไรอื่น ที่พึ่งอื่นนอกจากตนและธรรมะไม่มี และผู้เจ้าไม่เคยสอนให้เราเอาอะไรเป็นที่พึ่ง เห็นไหมท่านตรัสไว้กับพระอานนท์เลย และการพึ่งตนพึ่งธรรมนั้นเป็นอย่างไร พระองค์ก็บอกว่าให้เราเจริญสติปัฏฐานสี่ มาอีกแล้วสติปัฏฐานสี่เห็นไหม อะไรอะไรก็มาลงที่สติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานสี่ถูกอธิบายด้วยอานาปานสติ บอกเมื่อเธอหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าหายใจเข้ายาวหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าหายใจออกยาว หายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจเข้าสั้นหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจออกสั้น ทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจเข้ารู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจออก ทำกายสังขารให้ระงับหายใจเข้าทำกายสังขารให้ระงับหายใจออก พระองค์ก็บอกภิกขุทั้งหลายลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนี้แหละของทุกคนมีลมหายใจเข้าออกเนี่ยมี เป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกขุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำกายานุปัสสนาสติปัฏฐานข้อที่หนึ่งของสติปัฏฐานสี่